ไม่เข้ามางั้นเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปเอง
<laughs> จะมีเพิ่มมาอีกสักกี่ตัวมันก็เหมือนกันไอ้พวกมดปลวก เฮ้ย ทีนี้แหละอย่าอยู่เลย
พี่ฮะ
เฮ้ย
ยา
เฮ้ย
ทำได้แค่นี้เองเหรอ อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ พลัง คลื่น เตา สถาน
ขาขา
เจ้าคุณพ่อ
ฮิฮิ
เอาละแฟนๆดราก้อนบอลทั้งหลาย ใครที่ต้องการเก็บโมเดลดราก้อนบอลสามารถเข้าไปซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ เป็นร้านรุ่นน้องผมเอง เข้าไปตามกันด้วยนะ